เช้านี้เช้านี้ โอ้ <laughs> ด้วยตัวเล็กด้วยตัวเล็ก เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยไม่กลัวรถเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มามานั่งกับลุงมา
ได้ยินเสียงเสียงรถมาวิ่งออกมาเลย
วิ่งออกมาเลยอ่ะโอ้
แน่นอน
ลูกใครวะ มา ดูมาทำดูมาทำหน้าไอ้ยะไอ้ยะ ไม่กลัวอีกไม่สะดุ้งด้วย มา มาเร็ว
มาถึงเมื่อคืนบอก
ยังไม่ถึงบ้านนี่ ลูกชายเสี่ยฟาร์มค่ะ เสี่ย เสี่ยอามาวิน <laughs> ลูกเสี่ยฟาร์ม เตะเหลงเตะเหลงเตะเหลงอ่ะเราจะลงหินค่ะ วันนี้เรา มากันแต่เช้าเลยโอ้ อยู่ดูบนกองทรายว่ะ ดูบนกองทรายว่ะ ใครเอารถน้อยไปวางเล่นอยู่บนนั้น เกิน อืม <laughs> บนกองทรายใครเอาไปเล่นถึงนู่นเนี่ยอ่ะ ไปเอามาวะ เดี๋ยวไปถอยมาวะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว หินหินสระบุรีสระบุรี ไม่ได้มานานเลยนะคะเราไป เอ๊ะ ไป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  อ้าว ลงหินลงหินกันนะคะพ่วงหนึ่งพ่วงหินสามสี่สระบุรีค่ะอันนี้ก็ส่งที่ร้านวัสดุนะคะ เอ่อจารพัฒน์ค่ะ กนกวันการค้านะคะเอ่อ เอ่อใครอยากส่งที่วัดที่บ้านเอาเอามาใช้เองมาก่อสร้างอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะใครอยากได้ เราก็พร้อมส่งค่ะพร้อมส่ง นี่ก็เป็นร้านวัสดุค่ะ อืม โอ้ อันนี้ก็ดันยาวๆค่ะ ทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ ขึ้นหินกันเสร็จนะ ลงกะลานครปฐมเสร็จมาใส่หิน ใส่หินเสร็จน่าจะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน ใส่หินเสร็จดันจากหินมา อ่าเอก็ขับยาวจากที่ขึ้นหินมาจนถึง ประโคนชัยค่ะ พอดีว่าเจ้า วันรอบนี้เรามีเจ้าตัวน้อยมาด้วย เขาก็ร้องนะ เหมือนเขาปวดท้องอ่ะ ก็เลยจอด โอ้ด่าเลย ก็เลยจอด เสร็จแล้วช่างเหี่ยวก็เลยตื่นค่ะ มาขับตอนอยู่ประโคนชัยค่ะ ประโคนชัย อ่ะ เสร็จแล้วก็ถึง ปลายทางเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อ่าจารพัฒนะคะ ถึงปลายทางเรียบร้อยค่ะ จารพัฒ ส่งส่งหินหนึ่งพ่วงค่ะหนึ่งพ่วง เป็นอันว่า เนี่ยค่ะ ถึงจะเข้าบ้านแล้วเราเช้านี้ไปหาอั่งเปากันกันทุกคน ก็โอเคค่ะ นี่ค่ะ ใครอยากได้ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ เจอกันค่ะคลิปหน้าคลิปนี้ ส่งหินแล้วครับ สุรินทร์สุรินทร์ครับผม